สวัสดีครับ พบกับ ช่องต้นแคร์ JO1 นะครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ภูผาม่านนะครับ ถ้ำค้างคาวภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเบิง อีเกียนะครับ หรือว่าค้างคาว ออกจากถ้ำนะครับ ช่วงแลงก็สิประมาณสัก5 โมงหรือว่า6 โมงครึ่งนะครับสิมีฝูงค้างคาวขนาดใหญ่ เพิ่นที่ออกไปหาอาหารกินช่วงนี้มาแลงนะครับเฮาสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งว่า ฝูงค้างคาวจะมีทั้งหมดกี่ตัว เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งบรรยากาศกันว่า มื้อนี้มีคนเยอะไหมนะครับ เดี๋ยวตามไปดูครับ เราอยู่ที่ ถ้ำค้างคาวนะครับ พี่น้อง เป็นบรรยากาศช่วง ยามแลงครับ ช่วงเย็นๆนะครับนี่ ถึงแล้วครับพี่น้องฮอดแล้ว ถ้ำค้างคาว ภูผาม่านนะครับนี่ ตอนนี้เป็นบรรยากาศ ช่วงเย็นประมาณ5 โมงครึ่งนะครับ ประมาณ5 โมงครับนี่พี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศช่วงค่ำๆนะครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง ปาดพี่น้อง รถเพิ่นมาถาเบิง นะครับเฮาที่อยู่ น่าจะเป็นองค์การบริหารส่วน ตำบลภูผาม่านครับ นี่ ครับ นี่ครับ สิมีรถเบิ่งครับพี่น้อง รถเพิ่นมาจอดนะครับ บักหลายเลยครับก็สิมีโต๊ะนะครับ มีโต๊ะให้นั่งชมวิวนะครับ พี่น้องนี่ครับ นี่ครับมาเบิ่งได้พี่น้อง นี่ครับ คนมารอถ่าเบิ่ง เยอะมากเลยครับนี่ครับ นี่ เราก็จะมีโต๊ะ นี่ครับ โต๊ะนั่งของเฮาที่อยู่นี่ครับ นี่สวัสดีครับ นี่ครับ พี่น้องเฮาที่มาเบิง พี่น้องเห็นบ่ครับเพิ่นล่ะที่มาเบิงปากถ้ำอยู่นี่เนาะ ที่นะครับ ปากถ้ำมองนี่ที่เป็นตรง ค้างคาว หรือฝูงค้างคาวหรืออีเกียนะครับ นี่ ที่ออกมา ไปกินอาหารนี่ครับเฮาถาชมว่า ช่วงเวลา จักโมงนะครับ ฝูงค้างคาวจะออกมานี่ครับ จากบริเวณนี้นะครับ พี่น้องเพิ่นได้มาเบิงนะครับหลายคักครับ
เจอไหมพ่อ
นี่ครับ มารอนะครับ นะครับ
แม่ไปถามแม่ค้า
นี่ครับมันมารอถาเบิงนะครับถาเบิงนะครับอยู่นี่แหละครับเนี่ย จะออกมาจากรูตรงนี้เดี๋ยวเขาถิมาถ่าย คลิปให้เบิงเนาะพี่น้อง จะมาถ่ายคลิปให้ดูว่า ฝูงค้างคาวเนี่ยออกมาเนี่ยสิมีประมาณ จักโตมันครับ เพิ่งพี่น้องเพิ่นมาถานังเบิงนะครับเพิ่นมีแม่ค้าแม่ขาย เพิ่นมาเดี๋ยวเขาสิไปสัมภาษณ์แม่ค้าก่อน ว่าสิออกมาจากโมงไปซื้อน้ำก่อน โอเคไหมเดี๋ยวไปซื้อน้ำก่อน นั่งรอนี่แหละ แล้ว คนเยอะมากเลย ไปหาของกินกันครับหิวข้าว มีอะไรกินเนาะ มีลูกชิ้น มีลูกชิ้นเดี๋ยวที่สั่ง ลูกชิ้นทอดไปกินก่อนครับพี่น้อง หิวข้าวครับพี่น้องสั่งลูกชิ้นทอดกัน ไม่จะบาทนะครับ
10 บาท5 บาทจ้ะมี
10 บาท หิวข้าวครับมาสั่ง ลูกชิ้นก่อน อันนี้ไม่ละ10ครับ
จ้า
อันนี้ไม่ละ10อ๋อ เดี๋ยวว่างตรงไหนนะ
เลือกใส่เลยจ้ะ
ครับ นี่ครับลูกชิ้น มาขายอยู่นี่ซุมื้อวะครับ
จ้า
ขายทุกวันครับ แม่ค้าเป็นว่าขายอยู่นี่ซุมื้อ อันนี้ไม้จะบาทครับไม้ละ 5เนาะ
5 บาทจ้ะ
ไม้ละ5 1 2 3 4เป็นเจ้าบาทครับ
50 บาทจ้ะ
50โอเค ไออีเกียมันออกมาจากโมงครับ
6 โมงกว่าๆพุ่นล่ะจ้ะ
6 โมงกว่า
จ้ะถ้ารอฮอด6
ถึง
โมง 40 50บ่ออกบ่ต้องรอจ้ะ
<laughs>
คือว่ามันบ่ออก
หรือก็ถือว่ามันบ่ออกกันวะครับ
จ้ะ
อ๋อ6 โมง
เพราะว่า 2 มื้อแล้วที่มันเป็นแบบน่ะ
เมื่อคืนออกป่ะครับ
บ่จ้ะ
เมื่อคืนออกแสดงว่ามื้อนี้มันอาจสิออกเลย
<laughs> เพราะว่าแม่ค้ากลับ6
<laughs>
โมง 50เบิ่งก็บ่ทันออก
บ่ทันได้ออกแล้ว
บ่จ้ะ
คนเบิ่งหลายบ่ครับแต่ละมื้อ
คนเบิ่งหลายหลายจ้ะ
มื้อนี้ก็
มันหยุดไว้เมื่อวานน่ะ
อ๋อเมื่อวานวันอาทิตย์เนาะ
จ้ะ
มื้อนี้วันจันทร์มันออกไอ้ฮู้ใดครับฮู้นี้เห็นบ่
นี่หัวใหญ่ๆเนี่ยจ้ะ
อ๋อนี่บ่ มันเข้าอยู่ฮู้เดียวบ่ครับ
จ้ะ
มันครับนี่ ฮู้นี่แหละครับพี่น้องมาเบิ่ง มันที่ออกไปหากิน แม่ค้าบอกว่าบ่ออกมา2 มื้อแล้วครับมื้อนี้อาจสิมีลุ้นว่าสิออกหรือบ่ออก
เป็นแม่ค้าว่าบ่แม่นมันสั่งผัดกะเพราไปกินนำมันบ่ออก
สงสัยมันอิ่มบ่ครับหรือจั่งใด
ก็มันบ่ออกมันสิกินไสซั่นเด้เลย
อ๋อ
ก็เลยว่ามันกักตุนอาหารมาแต่ไสซั่นเด้
อ๋อ มาขายอยู่นี่ซุมื้อบ่ครับ
จ้ามาซุมื้อจ้ะ
ซึ่งบ่ออกมา2 มื้อแล้วบ่ครับ
จ้า2 มื้อ
2 มื้อแล้ว
มันไปจั่งใดล่ะบ่แต่เขาว่ามีคนไปกวนมันซั้น
มีคนเข้าไปเบิ่งข้างในบ่ครับ
บ่เขาไปกวาดเอาขี้มันซั้นแต่ว่าคุเที่ยหั้นกวาดเอาขี้มามันก็ออกอยู่เดะ
อืม
แต่ว่ามื้อวานนี้มื้อก่อนนั้นเพิ่นไปกวาดเอาหรือว่าเพิ่นตีมันหรือว่าเพิ่นเอาฮอดอีเกียสมเพราะว่าน่ะ
อ๋อ เอ้ามันสิเอาไปเบิดเลยบ่ครับทั้งโตมันเลยบ่
ย้านเพิ่นเอาทั้งโตมันแหล้วผู้กินก็กินเด้จ้ะ
อืม
เพิ่นเอาไปทอดจ้ะ
บ่ครับ
แม่น
โอ้เดี๋ยวมื้อนี้
มันก็ซั้นมันคือบ่ออกมันสิไปไส
ก็น่าจะออกมาให้เห็นแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นมันเป็นล้านๆตัวพู้นแหมก็มันสิว่าซั้นมันบ่แม่นตีมันพร้อมบ่
อืม 1 ล้านโตเลยบ่ครับ
โอ๊ยมันอยู่บ่บุ
โอ้น่าจะหลายกว่านั้นเนาะครับ
จ้ะ เป็นแสนเป็นเลาหลุดออกมาเนาะออกอยู่ประมาณ40นาทีพู้นนะ
อืม ประมาณ40นาที
จ้ะ
ป๊าดโธ่ถ้าเบิ่งครับเดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้อง แม่ค้าการันตีว่าเป็นล้านตัว
<chuckles>
<laughs> เออ
มันหลายคักเนาะ
ประมาณ40นาทีโอ้ แหงนคอเบิ่งจนปวดคอพู้นล่ะ
<chuckles> จ้ะ
<laughs> เออ
สมมุติว่าออกอะแม่สมมุติว่าอยู่บ้านทางเหนือโตนเพิ่นเนาะ
เออ อืม
เพิ่นมาแต่ไกลเพิ่นมาคองเบิ่งก็บ่ออกให้เพิ่นเบิ่ง
แสดงว่ามื้อนี้ก็น่าสิมีลุ้นเนาะแม่เนาะน่าจะออกมื้อนี้แหละเราเออ
แม่น เพิ่นอาจสิหิวจั่งซี้นะ
บ่ออกมา2มื้อแล้วอาจสิออกมากินมื้อนี้ก็ได้เนาะ
แม่น
อ๋อ เราก็ รอชมนะครับนี่แหละครับรูนี้แหละครับพี่น้องประมาณ 6:30 ถึง 6:50 ถ้าเกินจักโมงก่อนแม่
ถ้าเกิน6:50บ่ออกก็คือกลับเลยจ้ะแสดงว่ามันบ่ออก <chuckles>
<laughs> อ๋อถ้าเกิน 6:50 ก็คือกลับได้เลยเออ
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวเราต้องรอก่อนครับว่าเกือบจะ1 ทุ่มหรือ 6:50 ถ้าบ่ออกก็คือ
บ่ออกเลยจ้ะ
บ่ออก เข้ามาลุ้นกันครับว่าจะออกหรือไม่ออกเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปได้เลยครับเด้อขอบคุณครับ